พระเจ้าที่รัก ลูกเข้ามาหาพระองค์ และเพ่งมองไปที่ความจริง ลูกคือการทรงสร้างที่ยอดเยี่ยมของพระองค์ ทรงสร้างลูกมาอย่างดีเลิศด้วยความรัก ทรงออกแบบให้ลูกมีความพิเศษอย่างเฉพาะ ลูกขอสารภาพความผิดบาปที่ลูกได้กระทำ ที่ลูกยอมให้บางอย่างมาเป็นอุปสรรค และส่งผลให้ชีวิตของลูกไม่สวยงาม ไม่เป็นอย่างที่พระองค์ได้ตั้งพระทัย ลูกขอรับการแก้ไข ขอรับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นในชีวิตของลูก สิ่งใดที่แตกสลาย ยับเยิน พังทลาย จะได้รับการปั้นแต่งขึ้นมาใหม่ สิ่งใดที่แตกร้าวจะได้รับการสมานให้แนบสนิท สิ่งใดที่อ่อนแอจะได้รับกำลังใหม่และมีชัยชนะ สิ่งใดที่ยากเกินความเข้าใจ จะได้รับสติปัญญาที่มาจากพระองค์ บัดนี้ลูกขอประกาศว่า ลูกถูกสร้างมาอย่างดีเลิศ ลูกจะชื่นชม ยกย่อง ยอมรับ ให้เกียรติ และเห็นคุณค่าของตัวเอง ลูกขอบคุณที่ลูกเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน